ไอ้ตัวนี้ทำทำปั๊มลมได้นี่ ตัวนี้ทำปั๊มลมลมได้ ตัวนี้ลูกสูบ คอมแอร์นี้สามารถทำปั๊มลมได้นะครับ คอมแอร์ของ อ่าตู้เย็นนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำเปล่านะครับที่ผมเทลงไปก่อน เพราะว่า ถ้าเกิดเราตัดโดยไม่มีน้ำมันจะเกิดการระเบิดได้นะครับก็ ต้องเอาไปแช่น้ำไว้หรือเอาน้ำเติมใส่ ส่วนตัวนี้ผมแช่น้ำนะครับ แช่น้ำให้น้ำเข้าเต็มแล้วก็ค่อยใช้ ลูกหมูตัวนี้ตัดนะครับ ก็ตัวนี้ก็ทำประโยชน์ได้สารพัดนะครับ ทำเป็นเตาปิ้งอ่าทำเป็นเตาปิ้งย่างเล็กก็ได้นะครับ สุดแท้แต่อ่าจินตนาการของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ